รอบนี้เล่น Lot of Eight ถึกถึกหวานหวานเลย ไม่เอาเล่นเผาดีกว่าอยากเล่นเผาอ่ะ เพราะเผามาได้ลด cooldown น่ะ
เลยมา
ฉันก็เล่นเผา
งั้นฉันไม่เล่นละฉันเล่น burst ก็ได้
ถ้าเมื่อกี้แกก็เล่นเผาเหรอ
ไม่เกมเมื่อกี้ฉันเล่น burst ฉันเล่นเอ็กโค
ไอ้ลูกกระโปรงหมา
ไลเว่นข้างบนว่ะเอ้ยไลเว่นอีกในสู้ลำบาก ต้นเกมสู้ลำบากแน่นอน ไปละ เดินนำเลยจ้า
มันมันเลื่อนเลยแปลก
เมาส์มันมีปัญหา
เพราะว่ามันใส่เจลหล่อลื่น
แบบใหม่
เอาไหมล่ะ
เพราะเขาใช้เสียง
เอาไหมล่ะ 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 มันดุกดิกน่ารักสองตัว มันตัวเล็กแต่ว่าพิษสนมันแรงนะคะ บอกเลยพิษสน
มันตัวเล็กแต่หัวใหญ่นะ
บอกเลย หกเมื่อไหร่ตายนะบอกก่อนนะ
หกเมื่อไหร่นี้รีบหาผ้ามาเช็ดเลยนะ
ตลกอะ ดูดู ดึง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 
ๆสิ่ง
เดี๋ยวนะผมว่าอะไรเทียบหาภาพมัน
พึ่งดีไปลูกแม่ดักโยเยสคนเดียว
<laughs>
เธอวิ่งเท่าไหร่
ไม่เป็นไรฉันอยากเย็นโดนเย็ดด้วย
สามสองห้าฉันวิ่งสามสี่ศูนย์เลยอะขนาดฉันไม่มีรองเท้า
เพราะว่าเธอสวย
เพราะฉันมีปีกไงเห็นไหมข้างหลังฉันจะบินไปหาผัว
เพราะฉันฉันมีขวดโหลน้ำผึ้ง
อืม
ฉันหนักฉันหนักขวดโหลน้ำผึ้งมันเอาทิ้งไม่ได้ แม่ฮิวไม่ถึง
มันลุกมันติวฉันคนเดียวเลยอะ
มันติว
ฉันมี teleport ดีแล้วที่ฉันไม่กดใช้
ฉันจะฮิวให้เธอแต่ว่าเธออยู่ไกล
มาดิกูมานะเอาดิเอาไหมล่ะ มามาเก็บ stack ต่อละเข้าไปกูก็ตายพอละ
เนี่ยเอาอยู่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไม่ทัน
มาทัน
ไม่ทันก็เอามันสิกลัวอะไรอ่ะ ไป ที เอฟ มา ที เอฟ มา จะนายมี ulti แต่เอสเรียวไม่มี mana นะ
สวย
มาอยู่ค่ะ ห้าหกวิห้าวิห้าวิห้าวิ
โอ้ my god
ไม่เป็นไรให้มันทำไปอีดอก
ดูมาไหม
นี
โอ้โหยโอ้โหโอ้โห
่
เอ้ยอื้อหือ
เชียร์มวยเหรอ
ฮะ
เชียร์มวย
เออสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอันติ
นิดเดียว
ไม่มีแบบนะ
ตาย
โดนนั่นน่ะแต่ไม่ตาย
แสดงว่าโดนโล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 
เอาเรื่อง
มี teleport อยู่กับบ้านกันนะ
เฮ้ย
ถึงถึงกูจะโดนลุมแต่กูก็เล่นกับมันได้กูไม่กลัว
อืม
มาสิมึงก็มา
เฮ้ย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 
ก็คือจะวิ่งวิ่งยัด นึกว่าเมื่อกี้พัดจะกระโดด
โดดแล้วนะโดดแล้วนะโดดแล้วนะ
skill Q ใส่
เมื่อกี้ผมมีเตะไง มีไม้เซเว่น
นึกว่าจะ Q ใส่ถ้า Q ใส่แบบ ไอ้นั่นนะ
ใส่ไปได้ไหม
ได้ไม่ตายหรอก
เกือบตายเฮีย
ไม่ออกมาไม่มีอันนี้ ไม่มี skill แล้ว skill หมด skill หมด
ระวัง ทวิตเตอร์เสร็จนะพี่
กวนตีตายนะ มันอะไรสัตว์
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อยให้มันปล่อยให้มันถอย
เคนเคน
แฟด
เฮ้ยสัตว์เลย อะไรอ่ะ
เพราะไงก็ยังไม่ได้เอาอันนี้หรอก อะไรอะไรมึงมึงคิดว่ามึงแค่ไพ่โง่ๆของมึง
โดนยกสัตว์
สามตัว
นี
ถอยก่อน
่
เป๊ปจะตายแทน
กูแพ้
กูมา
มา กูหายครับ
อย่ามั่นให้มากค่ะ
ตาย
อติมีไหมนะ
เฮ้ยจังหวะนี้
โอ้ ไอ้เชี่ยรีเฟกคือเมาส์พี่แม่งโอ้ไอ้เชี่ยบอกไม่ถูกอ่ะ
มึงตัวดี
เฮ้ย
อ๋อมันจะสิงปะเนี่ย
มันติดยังวะน่ะ
ยัง
โอ้ยัง
เขาสิ่งที่มึงข้ามไม่ตายนี่มึงโคตรหมาเลยนะไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็วิ่งมาตรงพุ่มเนี้ยฉันรออยู่
พอจะได้อยู่
ไม่ต้องก็ได้ฉันวิ่งมารอดักในพุ่มพวกหน้าข้างหน้านี้ก็ได้ วิ่งมานี่มาวิ่งมานี่
เตียนหาย
ต้องเตรียมต้องเตรียมการเตรียมการเตรียมมันมาต้อง
สวย เปลี่ยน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 
เคนอยู่ข้างบน
อันนี้แฟดแล้ว
มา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 
แฟดฮิวหมดแล้ว
อ้าวใช่แล้วไอ้สัตว์
มึงมั่นเหรอ
มันโดดไปแล้วนี่
มึงมั่นเหรอ
อะไรอะไม่โดน
มึงมั่นอะไรอะ
เป็นที่อะไรฮะ
มึงมั่นอะไรเอ่ย
ไอ้สัตว์
อุ้ยโอ้โหแรงสัตว์
ป่วยอะไรไอ้เหี้ย ไอ้แม่
เว้ย
เคนไปเอาเคนดิ
มีแฟด เคนไม่มีไม่มีอันติไม่มีแฟดใช้ไปหมดแล้วไม่มีแฟดไม่มีอันติใช้ไปหมดแล้ว
อยู่ในไม่อยู่นี่อยู่นี่แถวนี้แหละไปเร็ว
อืมเห็นละ
มันมีเอสเรียวด้วยนะ
ๆตายนะ
ตายเอานะ
โอ้แตก
ตายเอานะอีดอก
เห็นรูเลือดรูปุ๊บเลย
ทำไม
มันไปแล้วนะเยอะนะนะกูดันบ้านต่อแล้วกันปล่อยได้ปล่อยมังกรปล่อยไปเลย
โอ้ย
เยอะเกินดีดอก
เฮ้ย
ไม่มีแปดห้าวิ
โอ้ no
อุ้ย เป๊ปพาตายเฮีย
<laughs> เมื่อกี้พัดพากูตายด้วย
ตอนแรกก็เอ้ยจะดันไปไอ้ที่หมายเอ้าไอ้เป๊ปเอ้าเอ้าหรือมาที่
มึงตายแล้วเหี้ย
เห็นไหม ไฟเตอร์สู้กับเมดไฟเตอร์แพ้เมด
มันเฮียมันแต่อะไรอะ มันนะดิคิดว่ามีของแฟดทำได้ก็ไม่ใช่คนโง่นะคะ
เออเหมือนกัน
ไม่น่าสิพี่รีคูลดาวน์เร็วจังวะ
เหมือนกันดีพอๆกันอ่ะสี่สิบเจ็ดวิอ่ะ
ใครฟ้า
ตายนะมึงตายนะมึงตายนะอีแก่
แปดสิบห้าวิ
จะตายยังจะตายวันไหนมึง
เออเออ
เอาสิจะตายวันไหน
ตายวันไหนตายวันนี้ไหม
นี่ไม่ตาย
โอ้โหวันนี้แหละ
มาเรียอีสัตว์
แม่ของมึงเยอะไอ้สัตว์
แม่แม่
อุ้ย โอเค
มึงอย่ามั่นกับกูนะอีดอกทองเป็นไงชอบไหมล่ะแบบเนี้ย
เออ
ชอบไหมพี่ชงชอบผมชอบไหมบอก
อันติไปแล้วพี่อันติไปแล้ว
ไม่ไปไม่สูงสิงกับใครเพราะกูจะเวลสิบห้าสิบหกแล้ว
คือไม่ได้มองหน้าจอตัวเองนะไปมองหน้าจอคนอื่น
อืมโอเค
ตายนะบอกก่อนนะ ไส้แตกนะน้อง ไส้แตกนะน้องเอาไหมล่ะมั่นไหมฮะเฮ้ยเฮ้ย
ตั้งแต่กับน้องระวังท้องนะ
รูเละนะน้อง
ตั้งแต่กับน้องระวังท้องนะคะ นี่ไง
ออกไปนะ แปด
อืม
ไม่มีฮิว
โอ้ยกูไม่น่าช่วยเฮียนี่เลย
เออบอกอย่าไปตามพัดฉันไปตามทางหนึ่งฉันก็ตาย
กูเสียค่าหัวพันหนึ่งให้อีห่านี่เลยเนี่ย
เออพัดนิสัยไม่ดีอย่าไปตามพัดปล่อยพัดตายคนเดียว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ผ่านไปตอนพี่ตกใจตอนที่พัดบอกพี่เบส แล้วก็เอ้าเห็นเคนวิ่งอยู่ข้าง
คุณความต้องปล่อยอยู่แน่เลยเที่ยมันไปไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยใครอ่ะ
เดินซัพพอร์ตแม่งโซน
เอ้า
เคนไม่มีแฟดนะเคนไม่มีแฟด
แต่มันมีอันติ
มาอยู่มาอยู่ มึงเจอกูค่ะ
เอามังกรตายมันตายเนี่ยเอามังกรได้เลย มังกร
มึงมาสิมึงเก่งจริงมึงมา เก่งจริงมึงมาอีวึ่งนรก คงได้อยู่แล้วล่ะไปละ คงไม่โดนลมจะนารัสหรอกเนาะ
ลูกนี้น่าจะเอาทุรามิมาวิ่งนะ
เกณฑ์เอาลุงได้ ต้องเปิดไม่เอา
ใครโดนอ่ะ
มันไม่ลดเลื่อนลดลดเลยอ่ะฉันกดอันติไปแล้วนะเนี่ย วิ่งมาทางนี้ได้ไหมเนี่ยอยากฆ่าจัง วิ่งมาทางนี้นะขอร้องวิ่งมาทางนี้
ติดเบอร์เซิร์ตลอดไปเฉย
ไม่มันจะดูดเลือดแรงหรือเปล่า
มึงตายไปไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่แรง
เอ้ย
Berserk แปลว่าอะไร
แค่นี้แหละ
Berserk คือสถานะคุ้มข้าง
เออคุ้มข้างอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไม่สามารถหยุดได้
Berserk Berserker คือคนคุ้มคลั่ง คนหรือคนบ้า
เอาไหมเอาบาลอนเป้ามีทั้งยาโอบมีทั้งโยเนะ
มันไม่ได้เอาไม่ได้เอา
ไม่เราจะเอาไหม <laughs> ฉันไม่ได้บอกว่ามัน
เอาได้
ได้นะได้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 
เอาเลยปะกำลังไป
ไรเว่นกำลังมานะเรามียาโอโยเนะจะไหวไหมล่ะ
ว่าว่าพี่เพื่อนไหน ยืนข้างหรอก
อันติกำลังมา ไม่ไปข้างล่างไปเร็ว เดี๋ยวตีนี้ให้แป๊บนึงตีกันไปก่อน
เรื่องสิ่งอะไร เราลำได้ประวันเนี่ยเกิดช้าเหลือเกิน
ไม่ต้องมานะไม่ต้องมาได้แล้ว
ดื้อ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 
มันจะขึ้นบนขึ้นบน
ก่อนมาก่อนมาก่อนมาก่อนจะมาเด้อ
มังกรมังกร
ไปแล้ว
ดื้อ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 
<laughs>
มันมัน
ตายเลย
ใช่ไหมยังไม่เนี่ย
เป็นไงล่ะดื้อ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 
อ้าวมันเกิดแล้วไม่นะ
แฟด มันแฟดมันแฟดมันแฟดกับกูตลอดอีเนี่ย
โอ้ยมังกรจะเกิด
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เออาแฟดใส่กูอย่างเดียว
ไอ้มังกร
กูต้องคือคือกูต้อง
แถวไก่สแกนแล้วไม่มีวอร์ด ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่มีวอร์ดนะ
อืมอืมอืม
ซีซีมันเยอะอะ
แปดอีสัตว์เอ้ย ดื้อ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 
เคนข้างหลัง
ตาย
เคนเคน
เต็มเต็ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห มาแล้วกลับไม่ได้
หนีหนีหนีไปก่อนหนีไปก่อนหนีไปก่อน
อ๋อเกือบตายด้วย
หนีไปก่อนถ้าไม่มีเรากันบ้านไม่ได้แพ้นะบอกก่อน
เฮ้ยไม่ต้องรีบขึ้นกันเลย
นี่เคนแปดรับแบบโอ้โห
ได้ทวิตเต็ดไง
แม่เมื่อกี้มันได้แล้ว damage เพียงพอ
ดันบ้านขึ้นก็ดันมาสิ
อืมตะกี้ที่กดเกียร์พอยต์มาตัวหลังต่อแม่งไม่ทันเลยกดกับชิเคนเหรอ
มันจะดักเหรอไปโกงทางมาดิ
ใช่โอ้ damage เยอะ
จะตายวันนี้ยัง
งั้นก็บังกรแรกไป
มันมีเดเดนไง ถ้ามีเดเดนเราก็น่าจะไหวแหละ
มังกรตัวที่สามเหมือนกัน
เดี๋ยวหน้าเป็นนิดเดียวไอ้เหี้ย
เดือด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 
ขอวัดโซนไว้หน่อยพี่ชิ
เดี๋ยวหน้ามันเป็นนิดเดียวเอง
แถวนี้หน่อย
วอร์ดปักไปหมดแล้วมีแค่วอร์ดแดงอันเดียวให้ปักไหน
ปักหลุมมาแหละ
เออเออ
ปักนี้ดีกว่าส่วนมันมา ตรงนี้ดูวอร์ดแล้วใช่ไหม
มากำลังมาละ
ดูแล้วเทคนิครอดได้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโอจะโดน วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้
อะไรอ่ะ
กูนี่อะไร เอ้า
แปดมาเลย
พอรับ
เอาเอาอะไร
เออไม่ติดเอ้า
นี่มึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนแน่ไอ้สัตว์มึงถือไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้เชี่ยต้องเมื่อกี้ กวนตีไม่โดนเพราะว่าโดนเด้ง
เออ
ใครเด้ง
เด้งเด้งหน้าเด้งหลังเด้ง
มีคนเดียว
ตีไม่โดนเพราะว่ามันเด้งหลบมาตีกู
เด้ง เด้งเด้งหน้าเด้งหลังเด้งเด้ง
กลับนะคะ กลับนะคะเอ็นอีนั่นมาแล้วนะคะเลเว่นมาแล้วนะคะ
โอ๊ย เพชร ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ
ไม่นะ กลับ
อีเหี้ย
มันเห็นนะพี่ชู
โอ๊ย ใครอะใครเดินมาโดนมีดาวตกไป
เอ อีเลเว่น
ไม่งั้นแล้วเมื่อกี้จันติเคลียร์จันติไม่โดนชุบเด้งมันออก
งงมากเลย
เด้งเด้งหน้าเด้งหลังเด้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 ง
เห็นโดด
ถ้าสดินก็เหี้ย
เฮ้ย
เชี่ย เชี่ยเกือบตาย
ออกมาออกมามามานี่มานี่มานี่มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 
เอ้ย
โว้ว อ้วนอ้วน
เดี๋ยวผ่านแล้ว
รอดรอด
เป็นไงล่ะอีเหี้ย ชอบไหมล่ะแรงขนาดเนี้ยมึงรู้ไหมกูเวทเท่าไหร่อีดอกมาเดินล่านๆใส่กูเนี่ย เลเว่นกูไม่กลัวนะคะน้อง อย่านะคะกูบอกว่ากูไม่กลัวนะคะ
เย็น
อ้าว
กูบอกเลยนะไส้แตกได้ทุกเมื่อนะคะ ถ้ามาโดนซีซีมันตายเชื่อฉัน เห็นไหมล่ะดันได้เลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมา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  มังกรพอดีเลยมาอีโง่ตายก่อนมังกรเกิด มันเกิดพอดีเพราะมังกรอ่ะ อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะจะไปก็ไปด้วยกัน
มันรีแล้วก่อน
โอ้ยรำคาญโว้ย อีพวกนี้นะกูเอาได้หมดนะกูบอกก่อนนะ ไปมังกรที่เหลือฉันจัดการเองคลิปเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ปิดมั้งกดผิดมั้ง
ไปละ
เสียงอะไรอ่ะ เอ็ม วี เพลงเหรอ
ตายค่ะ
สวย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 
ตายนะคะมึงเดินมานะคะน้อง
มังกรมาแล้วมังกรอ้วนเร็วๆ
โอ้ย
เคนจะมาก่อน
อ้าวตายนะคะเนี่ย เดี๋ยว teleport ไปจะดันกลางก็ดัน
เดี๋ยวนะ
มึงดูกูตีป้อมมึงดูกูตีป้อม
เฮ้ยหลบสวยอ้วน
มึงดูนี่นะถ้ากูถึงตัวนะ
ไปด้านหลังเมื่อกี้ พุ่งพุ่งเหรอ
ตายได้ไอ้เหี้ย
อันติ นี่แหน่มันมันมีสัญญา
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไว้แตวครับสับปักแก๊ปมาเดินกุ๊บกับ
เออ
ไปดันบนก่อนนะเก็บ stack เพิ่ม
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่ไงนี่ไง
พี่ชูมาช่วยเขาดัน
เลยเหรอ
นี่ไง
บ้านหน่อย
มันมั่นอันเนี้ยมั่นเกินปล่อย
นี่ไง
พี่ชูช่วยเขาดันบ้านหน่อยนะฉันจะดันบน
ตายอย่าไปตาม ได้ได้
มันมีแค่สองคนจะกลัวเลย
ไปไปไป
ตัวฉันฉันแค่ซับตัวเล็ก
ตายนะจะตายเอานะ ตายนะมึงจะตายนะ ไปไปเถอะพี่ชูไปเถอะ
โว้ว โว้ว ตายนะ ตาย
มึงเดินมาสิมึงเติมมาสิอันติกูคูดาวแค่สิบวินะ
หมดลมหายใจตรงนี้ ซื้อไปพอ
ลิเบนมา แม่
โอเวอาร์เอ
แม่ แม่
เออ
แม่ แม่
มาซอนย่าไปแล้วยายยายพาชี
อันติไปแล้ว
เอออันติไปแล้ว
อันติไปแล้ว
เออเออกัดแรงมากค่ะ
ว้าย
มาแล้วมาแล้ว
ได้
เคลียร์หวัดหน่อยเคลียร์
มาอีกแล้ว
ตาบารอน
หวัดให้หน่อยเคลียร์หวัดให้หน่อยเคลียร์หวัดให้หน่อยตรงเนี้ย ฉันอยู่ฉันอยู่ ตีเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวมึงดู skill กูแป๊บเดียวสะดุก skill กูแป๊บเดียว
โว้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวฉันตามไปกลับบ้านกันไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ยตกใจ
มันมามันมา มามิมานี่มานี่
กูโกงความตายมากเลยเมื่อกี้ อันติเคน
หนีมาหนีมาหนีมา
ไปอยู่ไปอยู่ ไอ้เพชรเล่นตลกนะ
ไอ้ skill มันหลุดได้ไงอ่ะ
เพชรเล่นตลกมากเลย
ไม่ได้ไม่ได้กด ulti อ่ะ
สวยสวยสวย
ตะกี้มัน ulti ไม่ได้กดนะแต่ว่ามันไป นิ้วเบียดอ่ะ
สวยได้อยู่
ดูดิ
เออ นิ้วเบียดอ่ะจริง
skill สอง ลงอู้
เออ เออ
ชุบชุบตี
มึงมาสิ มึงมาสิอีควาย
อ่าฮะ มันจะตายไรสันดาน
มึงมาสิ
โอ้ยอะไรวะ
กูกลัวมึงที่ไหนอะ
อะไร
อย่านะ
สองพันห้าสองพันห้า
กูกลัวมึงที่ไหนกูมึงกลัวที่ไหน
ถ้าวินเฟดไปไหน
จบได้ไหมอ่ะอุ้ยคลิปล่างก็น่าเอาเอาคลิปล่างก่อน
อะไรอ่ะ
อย่ามั่นค่ะอย่ามั่นค่ะเป็นไง
ยอมแล้ว
เวก้าแพนด้า
ล่ะ
ได้จิ๊บแล้วพี่แจ๊คพี่แจ๊คได้จิ๊บแล้ว
โอ้